คุณสมบัติ สาม อย่างของเจ้าของกิจการผู้ประกอบการ ข้อแรกนะคะ คุณต้องมีความกล้านะคะ ไม่ว่าโลกมันจะเปลี่ยนหรือว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนขนาดไหนนะคะ คุณจะต้องกล้าที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง อย่าปล่อยให้โลกมันเปลี่ยนแล้วคุณไม่เปลี่ยนตามโลกนะคะ เพราะว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่าเจ้าของกิจการเนี่ย คุณจะต้องมองหาอะไรใหม่ๆเสมอๆนะคะ เรียนรู้อะไรใหม่ๆเสมอๆ อันที่สองค่ะ คือเป็นคนมองโลกในแง่ดี ต่อตัวเองและต่อโอกาสนะคะ ทางธุรกิจที่เข้ามา ไม่ใช่ว่าเอ้ยไอเดียดีๆเข้ามาแล้วเนี่ย มันน่าจะทำไม่ได้หรอก คือมองแล้วว่ามันน่าจะไม่ใช่อะไรอย่างนี้ เราต้องไปดูก่อนไปศึกษาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาดูทีหลังว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้ อย่าเพิ่งปิดกั้นโอกาสของตัวเองนะคะ ข้อสามค่ะ คือไม่ล้มเลิกนะคะไม่ให้นิยามกับคำว่าล้มเหลวนะคะ เปลี่ยนช่องทางการจัดจำหน่าย ไม่ล้มเลิก ไม่ล้มเลิกคืออะไรนะคะ หลายคนนะ พอคุณย่างก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจออนไลน์นะคะ ในการสร้างตัวตนในตอนแรกนะคะ แน่นอนค่ะ คุณจะต้องเจอเรื่องราวเจอปัญหาเจออุปสรรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนน้อยนะคะ กลัวคนที่เรารู้จักเนี่ยมาทักบ้าง พูดผิดพูดถูกบ้าง แล้วจะทำยังไง กลัวอายอะนู่นนี่นั่นนะคะ หลายอย่างเลยทีเดียวนะ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือ คุณจะต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองและก็ไปต่อ ไม่ได้เป็นมืออาชีพตั้งแต่ตอนเริ่มต้น แต่เราก็เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน ถ้าเจอปัญหาอะไรก็ตามแต่เข้ามานะคะ คุณอย่าให้นิยามนะคะว่ามันคือความล้มเหลว พอคุณให้นิยามว่ามันคือความล้มเหลวเนี่ย มันทำให้คุณกลัว และมันทำให้คุณไม่กล้าที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะ ยิ่งคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของกิจการ เวลาที่คุณตัดสินใจนะคะ บางครั้งนะ คุณตัดสินใจลงทุนทำธุรกิจสิ่งนี้ แล้วมันไม่ได้ผลกำไรหรือมันเจ๊งหรือว่ามันขาดทุน ก็จะบอกตัวเองว่าเฮ้ย ฉันตัดสินใจพลาดแล้วเนี่ย ทำให้ฉันขาดทุน ทำให้ฉันเป็นหนี้เป็นสินนู่นนี่นั่น แล้วคุณก็ไม่กล้าที่จะเดินหน้าต่อ สิ่งที่ครูจะให้วันนี้คือคุณต้องเปลี่ยนนะคะ คำว่าล้มเหลวเนี่ยเป็นประสบการณ์ชีวิตของคุณ ดีเลย เมื่อเรารู้แล้วว่า เอ้ย ทำแบบนี้มันขาดทุนนะ ทำแบบนี้มันไม่ได้นะ ทำแบบนี้มัน มันไปไม่ได้ มันทำให้เราไปต่อไม่ได้ เราก็เรียนรู้นะคะ แล้วก็หาช่องทางใหม่ๆ โอเคนะคะ วันนี้ก็ให้พวกเราแบบไปอัดแน่นๆเต็มๆนะคะ กับความคิดหรือแนวคิดในการสอนขายสร้างตัวตนนะคะ หวังว่าใครที่เข้ามาย้อนหลังก็อาจจะต้องกลับไปนะคะ ย้อนตั้งแต่ไลฟ์คลิปแรกนะคะ ไล่ไล่ไล่ฟังกลับมานะ ฟังซ้ำๆนะคะ แล้วคุณจะได้เทคนิคได้ไอเดียนะคะ ไปต่อยอดธุรกิจของคุณ วันนี้ไม่ใช่แค่คุณเข้ามาสร้างแบรนด์กับครูต่าย แล้วคุณก็เอาแต่แค่ความรู้เนี่ยไปทำกับครูต่าย คุณสามารถเอาความรู้ที่ครูต่ายให้ เอาไปต่อยอดกับธุรกิจของคุณได้ในหลายๆแพลตฟอร์มเลยทีเดียวค่ะ และเจอกันใหม่ค่ะ